ใน อี พี นี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูไอเทมนะครับผมที่มีความสามารถในเรื่องของการละลายแทงได้ ก็เดี๋ยวผมจะพูดรวมตั้งแต่ไอเทมสายเวทจนไปถึงไอเทมสายกายภาพเลยนะ จะพูดให้จบภายในคลิปนี้เลยนะเผื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆเนาะ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกดีปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า สองแสน คน เดือนนี้พบกับโปร สิบสอง สิบสอง แอด Line Clever Pay เพื่อดู Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด แล้วอย่าลืมนะครับ ยังมีโค้ด Kha'Zix ของผมสามารถใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีกและกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาท อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันล่ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลด เพื่อที่เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคนกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม The Legend WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วใน อี พี นี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาดูไอเทมนะครับผมที่มีความสามารถในเรื่องของการละลายเลือดหรือละลายแทงนั่นเองเนาะก็คือไอเทมพวกนี้มีคนขอมาเยอะมากๆนะผมก็เลยจะทำให้กับเพื่อนๆนะครับผมซึ่งจะมีไอเทมอะไรกันบ้างและมีความสามารถอะไรตัวไหนน่าออกบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกันก็เดี๋ยวผมจะพูดตั้งแต่สายกายภาพนะเรียงไปก่อนเลยก็คือตอนนี้ผมจะทำการเรียงไอเทมนะครับผมสำหรับสายที่มันเอาไว้ละลายแทงทั้งหมดแล้วนะครับ มันจะมีไอเทมอะไรบ้างแล้วก็เหมาะกับตัวไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลย ก็มาเริ่มกับไอเทมชิ้นแรกนะครับนับว่าเป็นไอเทมคลาสสิกเลยนะครับนั่นก็คือตัวของ Blade of Ruined King เนาะหรือดาบม่วงอันนี้ ก็ผมอาจจะไม่ค่อยพูดชื่อทุกอันนะครับผมเพื่อที่แบบว่าจะได้เรียกง่ายๆเนาะเพื่อจะทำการแบบว่าให้คลิปมันเร็วขึ้นด้วย ก็ stat นี่ผมก็จะไม่ขอพูดถึงแล้วกันก็จะพูดรวมๆก็คือได้ damage นะครับผมได้ความเร็วโจมตี แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ดูดเลือดนะครับแล้วก็ความสามารถนะครับผมที่ทำให้ตัวของ Blade of Ruined King นั้นเป็นตัวที่สามารถทำให้เราละลายแทงได้ก็คือความสามารถจากการโจมตีปกติของเขานะทำการโจมตีเป็นโบนัสความเสียหายกายภาพในของเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตปัจจุบันของศัตรูเป็นผลการโจมตีพิเศษเนี่ยนะคือความสามารถที่จะทำให้ตัวของไอเทมชิ้นนี้นะทำความสามารถละลายแทงได้นั่นเอง แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการที่ slow เป้าหมายแล้วก็สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมด้วยไอเทมชิ้นนี้นะครับผมมันจะเหมาะกับพวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการ trade ในเรื่องของการใช้การโจมตีปกติเป็นต้นอ่ะการใช้การโจมตีปกติเป็นต้น ก็ต้องเป็นพวกตัวละครเหล่า เอ ดี Carry ทั้งหลายนั่นเอง ก็ เอ ดี Carry ทั้งหลายนี่ก็จะยกตัวอย่างมานะครับผมก็จะมีที่เหมาะมากเลยก็จะเป็นตัวของเวนนะจะเห็นเวนนะออกกันแทบทุกตัวแทบทุกตาเลยนะครับสำหรับตัวของ Ruined King ทวิสนะครับผมสองตัวนี้หลักๆเนาะสำหรับสาย เอ ดี แต่ถามว่าตัวไหนออกได้บ้างก็ออกได้แทบทุกตัวนะครับผมแค่เกิดตานั้นเจอตัว fighter เลือดเยอะๆแล้วออก Ruined King มาแก้ได้ แล้วก็ตัวสายกายภาพสายตีใกล้เนี่ยก็ออกได้หลายตัวเช่นกัน ยกตัวอย่างนะก็จะมีตัวของ ทินเดอร์แม่นะครับผมตัวของมาสเตอร์ยีแล้วก็ตัวของเรเนกตันเป็นต้นนะสามตัวนี้เนาะแล้วก็ไอเทมชิ้นนี้ เวลาสถานการณ์ไหนที่เราควรจะออกก็คือเป็นตาที่เราเจอตัวละคร fighter เยอะๆนะครับผมก็คือตัวนี้มันจะโจมตีตามค่าพลังชีวิตของศัตรูใช่ไหมถ้าศัตรูยิ่งมีเลือดเยอะมันก็จะยิ่งตีแรงแต่ถ้าเกิดศัตรูมีเลือดน้อยมันก็จะน้อยตามนะแต่ว่ามันไม่ได้มันมันไม่ได้ไปบวกกับพวกค่าโบนัสเกราะอะไรพวกนี้เนาะก็ Blade of Ruined King เนี่ยจะมีความสามารถที่ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการตีพวกตัวละครที่เลือดเยอะแต่เกราะไม่หนาแต่ถามว่าเกราะหนาตีได้ไหมก็ตีได้แต่มันจะส่งผลกับพวกตัวละครที่มีเลือดเยอะเป็นต้นนะอย่างพวกม็อกเตอร์บุนโดอะไรพวกเนี้ยอ่านาซัตออนอะไรพวกเนี้ยจะแพ้พวกตัวของ Blade of Ruined King นะแต่ตัวละครแท้งบางตัวเนี่ยมีเลือดเยอะแล้วมีเกราะหนาด้วยก็ต้องไปเสริมกับไอเทมชิ้นอื่นที่มันให้ค่าเจาะเกราะต่อแต่ตัวของ Blade of Ruined King นะมันไม่ได้ค่าเจาะเกราะนะครับแต่ว่ามันโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดแทนมันก็จะเหมาะกับพวกตัวละคร fighter เอามาแก้พวก fighter ที่มีเลือดเยอะๆอย่างตัวตายกตัวอย่างก็คือตัวด็อกเตอร์บุนโดอย่างที่พูดไปตัวของไซออนประมาณนี้เป็นต้นนะฮะไอเทมชิ้นถัดมานะก็จะเป็นตัวของขวานแดงนะครับไอเทมชิ้นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สามารถเอามาเคาน์เตอร์พวกตัวละคร fighter หรือแทงค์ได้นั่นเองก็ตัวของขวานแดงเนี่ยจะมี stack อยู่ก็คือให้พลังชีวิตพลังโจมตีเร่ง skill แล้วก็ความสามารถที่ทำให้เขาเป็นไอเทมที่เอาไว้ต่อกรกับเหล่าแทงค์หรือ fighter ได้นั่นก็คือความสามารถในเรื่องของการที่เขาสามารถโจมตีนะฮะและทำการสร้าง stack นะฮะลดเกราะศัตรูนะบนตัวศัตรูได้ทุกครั้งที่เราทำการโจมตีปกติหรือใช้ skill ใส่ศัตรูแล้วมันสามารถซ้อนทับได้หลาย stack ด้วยนะซึ่งมันจะสามารถลดนะฮะเกราะศัตรูลงได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะไม่ได้ลดแบบแค่ ยี่สิบสี่ หน่วยแต่ลดเป็นเปอร์เซ็นต์ยิ่งศัตรูมีเกราะมากแค่ไหนก็จะหักลบไปเลย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองแล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้ด้วยนะเวลาเราทำการโจมตีเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะที่เหมาะกับพวกตัวละครสาย fighter นะครับผมตีใกล้มากๆยกตัวอย่างก็จะเป็นตัวละครอย่างเพศตัวของรีเวนนะครับที่สามารถออกตัวของ Black Cleaver ได้เนาะแล้วก็จะมีตัวของ Kha'Zix นะครับผมออกได้เนาะตัวของพวกเซตทารอนอะไรพวกนี้พวกตัวละครที่เป็น สาย fighter หรือพวก assassin ทั้งหลายเนี่ยจะออกตัวของ Black Cleaver ได้เมื่อเวลาตาที่มาเจอพวกตัวละคร fighter หรือตัวแทงเยอะๆมันสามารถเจาะเกราะศัตรูแบบลดเกราะแล้วไอเทมชิ้นนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งนั่นก็คือการลดเกราะของเขาเนี่ยมันสามารถไปทำ combo ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราอย่างสมมติว่าเราออก Black Cleaver มาเราโจมตีศัตรูนะฮะให้ศัตรูถูกลดเกราะไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อนของเราก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วยนั่นก็คือการที่ลดเกราะฝั่งตรงข้ามเพื่อนเราก็จะตีฝั่งตรงข้ามได้รุนแรงยิ่งขึ้นด้วยนี่ก็จะเป็นความสามารถของตัว Black Cleaver นะฮะหรือขวานแดงนั่นเองก็จะเหมาะกับพวกตัวละคร fighter กับ assassin ซะส่วนใหญ่ตัวของเรเนกตันนะฮะผมตัวของวีเวนนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวของ Kha'Zix ทารอนเซตอะไรพวกนี้เซตนินจานะไม่ใช่เซตโตนะครับต่อมาก็จะเป็นไอเทมเจาะเกราะอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมเป็นไอเทมเรียกได้ว่าเป็นเจาะใหญ่เลยในบรรดาเจาะใหญ่ทั้งหมดนะไอเทมชิ้นนี้มีค่าเจาะเกราะที่สูงมากนั่นคือตัวของหัวธนูนั่นเองนะหรือซาริด้านะครับผมก็ซาริด้าเนี่ยมันจะมีความสามารถก็คือ อ่ามันจะได้ค่าเจาะเกราะนะครับผมแบบเป็นค่าเจาะเกราะแบบออกมาปุ๊บค่าเจาะเกราะตายตัวเลย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะกว่าตัวของ Black Cape อีกนะและตัวของ Black Cape เนี่ยมันต้องทำ stack ใช่ไหมแต่ตัวของไอเทมชิ้นนี้แค่เราโจมตีทำความเสียหายใส่ศัตรูนะครับผมมันทำการเจาะเกราะเลย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันจะเหมาะกับตาที่เราเจอตัวละครประเภทแท้งหนาๆมากๆเลยนะมันจะดีมากๆเลยก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของซาริด้าเดี๋ยวมันจะมีความสามารถก็คือเมื่อเราทำการใช้ skill ใส่ศัตรูน่าจะทำการ slow ศัตรูด้วยเนี่ยเป็นข้อดีนะของตัวละครที่ออกไอเทมชิ้นนี้มามันจะมีเหมือนเป็นแอบมี ซี ซี ในตัวนิดหนึ่งมันจะ kite ศัตรูได้เรื่อยๆอ่ะและตัวของไอเทมชิ้นเนี้ยมันเหมาะกับพวกตัวละครตัวไหนบ้างที่ควรออกก็ที่ผมพอรู้เลยนะก็คือจะเป็นตัวละครเหล่า Assassin ที่ใช้ skill ค่อนข้างต่อเนื่องนะฮะหรือพวกตัวละคร fighter ที่มี skill ในเรื่องของการทำ combo ได้เรื่อยๆอย่างพวกตัวของรีเวนอะไรพวกนี้สามารถทำได้เนาะตัวของ Ambessa นะฮะที่ใช้ skill ได้ค่อนข้างต่อเนื่องแล้วก็ slow ศัตรูได้เรื่อยๆแล้วก็จะ kite เขาโหดขึ้น Kha'Zix นะครับผมทารอนเซตอะไรพวกนี้ทำให้แบบว่าศัตรูเดินช้าลงก็ทำให้เราสามารถเข้าไปฆ่าเขาได้ง่ายขึ้นแต่ว่าตัวของซาริด้าเนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่ควรออกประมาณชิ้นที่สามถึงสี่ขึ้นไปนะเพราะว่ามันจะเริ่มมีผลตอนช่วงกลางๆเกมเนาะไอเทมชิ้นนี้มันจะดีแต่ถ้าเกิดเราเงินนำมากๆหรือฝั่งตรงข้ามมีตัวหนามากๆเราก็สามารถขึ้นไอเทมชิ้นนี้มาตั้งแต่แรกๆได้แต่ไม่ควรขึ้นชิ้นแรกนะสำหรับตัวของซาริด้าก็เจอตัวไหนควรออกก็จะเป็นพวกตัวละครที่ อ่าตัวแท้งส่วนใหญ่นะครับผมตัวแท้งรวมๆเลยผมจะเหมารวมๆเลยแล้วกันก็ยกตัวอย่างก็พวกออนพวกเชสอาริสตาอะไรพวกนี้เจอตัวแท้งๆหนาๆถึกๆออกซาริด้ามายิงล้มแมทยิงล้มหมดทุกตัวแน่นอนต่อมาครับมากับธนูเขียวนะครับหรือ Mortal Reminder นะก็ไอเทมชิ้นนี้นะจะให้อ่าพลังโจมตีแล้วก็โอกาส critical แล้วก็จะมีค่าเจาะเกราะนะครับเหมือนกับตัวของซาริด้าเลยไอเทมชิ้นนี้เป็นเหมือนไอเทมของซาริด้าเลยแต่ว่าจะมีความสามารถที่แตกกันนิดๆหน่อยๆตัวของซาริด้ามันจะช่วยในเรื่องของการที่ทำ skill แล้ว slow ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมแต่ตัวของ Mortal เนี่ยมันจะมีความสามารถนั่นก็คือไอเทมเป็นไอเทมตัดเลือดนั่นเองไอเทมตัดเลือดเนี่ยเป็นไอเทมที่ บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่โคตรมีประโยชน์ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ใน part หน้าแล้วกันนะจะรวมไอเทมตัดเลือดให้อันนี้ยังไม่ขอพูดอะไรมากแต่มาพูดในเรื่องของการเจาะเกราะก่อนแล้วกันก็ตัวของ Mortal เนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนซาริด้าเลยนะครับแต่จะเป็นไอเทมที่ออกให้กับตัวละครของ เอ ดี ซี นะฮะจะคุ้มกว่าเนาะก็สมมุติว่าตัวของซาริด้าถูกออกแบบมาให้ตัวของ Assassin นะเอามา kite หรือพวกตัวละคร fighter ที่มี skill เข้าไปนัวและ slow ฝั่งตรงข้ามตัวของซาอาตัวของ Mortal เนี่ยจะออกแบบมาเพื่อตัวของ เอ ดี ซี เพราะว่ามันจะมีค่า critical ด้วยแล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของการตัดเลือดถ้าเราทำ damage ฝั่งตรงข้ามได้เรื่อยมันก็จะตัดเลือดเรื่อยๆนั่นเองตัวละครที่ควรออกก็จะเป็น เอ ดี ซี ทุกตัวเลยนะครับผม เอ ดี ซี ทุกตัวสามารถออกไอเทมชิ้นนี้ได้นะถ้าเกิดเจอตัวละครที่หนาเยอะๆบวกมีเด้งเลือดด้วยอ่ะควรขึ้นตัดเลือดไอเทมชิ้นนี้มาเลยนะมีผลต่อรูปเกมมากๆต่อมาครับผมก็มาพูดกันถึงกับหน้ากากเผาชิ้นนี้อันนี้มากันกับสายเวทแล้วนะสายเวทก็มีไอเทมละลายแท้งเหมือนกันเด้อก็คือตัวของหน้ากากเผาอันนี้นะครับผมจะมีความสามารถนะนั่นก็คือเอา stack ก่อน stack ในของจะได้พลังโจมตีนะครับผมไม่ใช่พลังโจมตีขออภัยครับพลังเวทได้ค่าเจาะเกราะแล้วก็ได้พลังค่าพลังชีวิตนะครับผมเพิ่มเข้ามา แล้วก็จะมีความสามารถนั่นก็คือ เมื่อเวลาเราทำการใช้ skill ใส่ศัตรูนะจะทำการสร้างความเสียหายเป็นผลพิเศษนะครับผมแบบว่าเป็นการเผาไหม้ศัตรูทำให้ศัตรูเลือดไหลเรื่อยๆตามพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูยิ่งศัตรูมีเลือดเยอะนะครับผมก็จะยิ่งเผาแรงอารมณ์ประมาณเหมือนกับ Blade of Ruined King เลยจะทำงานแตกต่างกันนิดหน่อยนั่นก็คือ Blade of Ruined King จะมีความสามารถในเรื่องของการโจมตีปกติ แล้วก็จะลดตามพลังชีวิตของศัตรูใช่ไหมแต่ตัวของหน้ากากเผานะมาทำการแบบว่าพอเราใช้ skill โดนศัตรูหนึ่งทีมันก็จะมีแบบว่าเป็นไฟเผาศัตรูเรื่อยๆเลือดลดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะติดเรื่อยๆนะตราบใดที่เราใช้ skill โจมตีใส่ศัตรูเรื่อยๆนะก็จะเหมาะกับพวกตัวละครสายเวทนะเป็นไอเทมละลายแท้งชิ้นหนึ่งเลยที่ออกมาแล้วคุ้มมากๆ แล้วก็ตัวของหน้ากากเผาเนี่ยมันจะไปทำงาน combo ควบคู่กับไอเทมชิ้นอื่นๆได้นะก็ สมมุติว่าเรานะครับผมออกตัวของตัดเลือดมาไอเทมตัดเลือดนะครับแล้วเราออกตัวของหน้ากากเผาเนาะตัวของหน้ากากเผาเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ระยะเวลาการเผาอยู่สามวินาทีแล้วความเสียหายตรงนั้นน่ะที่มันเผาอยู่สามวิอ่ะก็เท่ากับว่าเราไม่ได้โจมตีศัตรูใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามีไอเทมตัดเลือดอยู่เนี่ยแล้วศัตรูอ่ะติดความสามารถของเผาอยู่มันก็จะโดนความสามารถตัดเลือดไปด้วยนั่นเองก็เหมือนเป็นการ combo กันนะออกมาก็ทำให้เราสร้างเอฟเฟกต์ตัดเลือดใส่ศัตรูได้รุนแรงขึ้นแล้วก็นานขึ้นนั่นเองเป็นไอเทมที่เหมาะกับพวกตัวละครเวทสาย poke ทั้งหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของลิเลียลิเลียจะเป็น key item เลยนะสำหรับหน้ากากเผานะครับแล้วก็ตัวของพวกตัวมอร์กาน่าอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดพวกตัวละครสาย burst ทั้งหลายเนี่ยออกไอเทมชิ้นนี้มาก็จะไม่ค่อยดีเพราะว่ามันเป็นไอเทมสาย burn เลือดที่จะเหมาะกับพวกตัวละครที่เน้นในเรื่องของการตอดการ poke ไปเรื่อยๆก็จะมีตัวซิกโอเลน่าอะไรพวกนี้ก็สามารถขึ้นได้เหมือนกันสำหรับตัวของหน้ากากเผานั่นเองต่อมาครับผมมากันกับไอเทม Riftmaker นะครับผมไอเทม Riftmaker เนี่ยหลายๆคนงงว่าเฮ้ยมันเป็นไอเทมเจาะเกราะเหรอมันไม่ใช่ไอเทมเจาะเกราะนะแต่มันเป็นไอเทมที่แอบละลายแทงได้นะจากความสามารถของเขานะครับก็ความสามารถนะมาพูดกับ stat ก่อนเลยให้พลังชีวิตให้พลังเวทให้ค่าเจาะเกราะแล้วก็ให้ค่าเล่น skill แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ดูดเลือดด้วยนะครับผม สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของความสามารถของ Riftmaker เนี่ยมันจะมีความสามารถนั่นก็คือเมื่อเราทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมมันก็ทำการสร้าง stack เพิ่มความเสียหายเพิ่มโบนัสความเสียหายใส่ศัตรูซึ่งมันสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึงสาม stack เลยนะครับแล้วพอเราครบสาม stack เนี่ยมันจะเปลี่ยนค่าความเสียหายเพิ่มเติมที่เราติดอ่า Riftmaker ใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปเป็น True Damage True Damage เนี่ยมันจะเป็นความสามารถที่ไม่สนค่าเกราะต้านทานเวทหรืออะไรก็แล้วแต่จากฝั่งตรงข้ามเลยถ้าเกิดมันสร้างความเสียหายทีละยี่สิบหน่วยเนี่ยมันก็จะลดทีละยี่สิบหน่วยเลยนะครับผมถ้าเกิดตัวของ Riftmaker กับตัวของหน้ากากเผามา combo ควบคู่กันเนี่ยเท่ากับว่ามันจะสามารถ burn เลือดได้แบบต่อเนื่องมากๆนะ ตัวของ Riftmaker นะก็เลยเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เหมาะสำหรับในการเอามาละลายแทงหรือเคาน์เตอร์พวกตัวละคร fighter ทั้งหลายนั่นเองตัวไหนที่ควรออกก็เป็นตัวละครอย่างพวกอาคาลินะครับผมที่สามารถออกได้เพราะเขาเป็นนัวนะตัวของเกวนนะครับที่ใช้ในเรื่องของการโจมตีปกติแล้วก็เด้งเลือดไปด้วยเพราะว่าตัวของ Riftmaker มันมีดูดเลือดเนาะแล้วก็ตัวอย่างลิเลียออกได้นะพูดไปยังวะอ่านั่นแหละนะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการใช้ skill นะครับผมเป็นต้นเนาะหรือพวกตัวละครที่เข้าไป trade ระยะยาวพวกตัวละครที่แบบ อ่าพวกเวท fighter อะไรพวกนี้ไดนาอะไรพวกนี้กำลังมาแรงนะออกตัวของริเบเกอร์ได้ครับเพราะมันมีตัวของดูดเลือดเพิ่มเข้ามาเนาะต่อมาครับผมมาพูดกันต่อกับไอเทมมงกุฎชิ้นนี้นะครับผมไอเทมชิ้นนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครออกเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเขาเป็นไอเทมที่บอกได้เลยว่าเป็นไอเทมสำหรับไว้ละลายแท้งเหมือนกัน แล้วเป็นไอเทมสายละลายแท้งด้วยกันเองของสายแท้งด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไอเทมสายป้องกันนะครับนั่นก็คือตัวของมงกุฎเนาะ status ของไอเทมชิ้นนี้นะก็คือจะได้พลังชีวิตกับเกราะนะครับผมแล้วก็ความสามารถของเขาเนี่ยก็คือเมื่อเราทำการโจมตีเนี่ยสร้างความเสียหายใส่ศัตรูนะจะทำการเผาไหม้ศัตรูนะครับผมเป็นความเสียหายเวทแล้วก็จะบวกนะฮะตามพลังชีวิตของศัตรูด้วยนะยิ่งศัตรูมีพลังชีวิตสูงเนี่ยมันก็จะยิ่งเผาแรงอ่ะความสามารถมันจะไปโดนทับกับตัวของหน้ากากเผานะครับผมมันคือความสามารถเดียวกันแต่เนี้ยเป็นหน้ากากหน้ากากเผาที่เหมาะสำหรับพวกตัวละครสายเวทแต่มงกุฎเนี่ยมันเอามาสำหรับตัวละครสาย fighter หรือพวกสายแท้งที่แบบยืนชนและอยากมี damage สะท้อนกลับไปหาฝั่งตรงข้ามนะตัวของมงกุฎก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สามารถเอามาเคาน์เตอร์พวกเดียวกันเองได้นะครับผมโดยตัวของมงกุฎเนี่ยอาจจะไม่ค่อยติด meta หรือเป็นไอเทมยอดนิยมก็อาจจะไม่ค่อยเห็นคนออกสักเท่าไหร่แต่ว่าตัวของมงกุฎจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สามารถใช้ละลายแทงได้นั่นเองความสามารถจะคล้ายๆกับตัวของหน้ากากเลยนะครับเผาศัตรูตามเลือดสูงสุดเนาะก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมครับที่ไว้ใช้ละลายแทงได้นะแต่จะเหมาะกับพวกตัวละครที่เน้นยืน trade นะครับผมเป็นตัวละครสายยืนชนนะครับอย่างเช่นตัวของแรมมัสเป็นต้นนะครับผมตัวตัวของอาออนอะไรพวกนี้สามารถออกมาได้นะพวกตัวละครแท้งทั้งหลายนะออกตัวของมงกุฎมาจะดีมากๆนะเอฟเฟกของมันอ่ะอาจจะไม่ค่อยทันใจวัยรุ่นชาวไทยเท่าไหร่ก็คือมันค่อยๆ burn เลือดไปเรื่อยๆคนเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมออกกันแต่จริงๆแล้วมันเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ไว้ใช้ละลายแท้งนั่นเอง โอเคครับผมไอเทมเจาะเกราะทั้งหมดเนี่ยมันจะมีประมาณนี้ แต่ว่ามันจะมีอีกหนึ่งไอเทมนะครับผมที่ผมยังไม่ได้พูดถึง แต่ว่าต้องพูดถึงนะเพราะไม่พูดคงไม่ได้เพราะช่วงนี้เป็นกระแสมาแรงแล้วก็เป็น meta อยู่ แต่ว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับผมมันจะไม่สามารถออกทับกับตัวของประเภทอ่าซาริด้ากับมอร์ทัลได้ ถ้าเกิดเราออกอ่าสองชิ้นนี้มาเนี่ยตัวของซาริด้าหรือมอร์ทัลเนี่ยเราจะไม่สามารถออกไอเทมที่กล่าวมาได้นะครับผมเราทำการออกจากในไอเทมแนะนำก่อนเราถึงจะออกไอเทมชิ้นนั้นได้ นั่นก็คือตัวของ เทียมินัสนั่นเองนะครับผมนี่สำหรับธนูขาวอันนี้ เป็นไอเทมที่มาแรงมากๆ แล้วก็ carry ส่วนใหญ่หรือตัวละครที่เน้นในเรื่องของการโจมตีปกติสายตีใกล้พวกมาสเตอร์ยีทินเดอร์แมนกำลังนิยมออกกันในช่วงนี้นะครับก็ความสามารถของเทียมินัสมีความสามารถอะไรบ้างเดี๋ยวมาเริ่มกับ stat ก่อนเลย ให้พลังโจมตีให้ความเร็วโจมตี มีความสามารถพิเศษนั่นก็คือการโจมตีปกติจะสร้างโบนัสความเสียหายเวทนะครับผมเป็นการโจมตีพิเศษของการโจมตี แล้วก็จะมีความสามารถนะครับผมเป็นความสามารถเขาเรียกว่าความสามารถแห่งแสงกับความมืดนะครับผมก็ความสามารถกับแสงกับความมืดเนี่ยมันจะให้ความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นความสามารถของแสงเนี่ยมันจะให้ค่า ค่าเกราะกับค่าต้านทานเวทนะครับผมถ้าเกิดเรามีเอฟเฟกต์แห่งแสงนะเราก็จะหนาขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดเรามีเอฟเฟกต์แห่งความมืดเนี่ยมันก็จะได้รับค่าเจาะเกราะนะครับผมเป็นเจาะเกราะกายภาพแล้วก็เจาะเกราะเวทด้วยนะเป็นไอเทมที่ดีมากๆมันให้ทั้งค่าเจาะเกราะเวทกับเจาะเกราะกายภาพเลย ซึ่งไอเทมชิ้นนี้มันทำงานยังไงและทำยังไงให้มันติดทั้งเวททั้งอ่าทำยังไงให้มันติดถึงความสามารถแสงกับความมืดก็คืออธิบายแบบง่ายๆเลยพวกคนเข้าใจแน่นอนสมมุติว่าเราตีทีแรกนะครับผมพอเราโจมตีใส่ตู้ไปหนึ่งทีฉับฝั่งตรงข้ามจะติดความสามารถแห่งแสงเราจะได้เกราะเพิ่มขึ้นแล้วพอเราฟาดฟันไปที่ครั้งที่สองปุ๊บมันจะติดความเสียหายนะครับเป็นค่าพลังของความมืดเราก็ได้รับค่าเจาะเกราะมาแล้วก็จะ stack ทับไปเรื่อยๆอย่างละสาม stack ก็เหมือนเป็นการโจมตีสลับกันครั้งแรกเป็นแสงครั้งที่สองเป็นความมืดครั้งที่สามเป็นแสง stack สองครั้งที่สี่เป็นความมืด stack สองอะไรประมาณนี้จนถึงหก stack นั่นเองนะครับผมหก stack ก็คือจะได้อย่างละสาม stack นะทั้งความมืดแล้วก็แสงเนาะ เนี่ยก็จะเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับตัวละครสาย เอ ดี ซี ทั้งหลายที่ออกมาแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างนึงก็คือถ้าเกิดเราออกตัวของเทียมินัสมาเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามหรือเราที่แบบว่าฝั่งตรงข้ามมีเด้งเลือดเยอะๆหรืออะไรพวกนี้เราจะไม่สามารถไปออกตัวของ Mortal Reminder เพื่อมาแก้เกมได้ก็จะต้องหวังพึ่งคนอื่นแทนแต่ว่าในเรื่องของการทำ damage หรือค่า status ทั้งหลายเนี่ยตัวของเทียมินัสนั้นจะโหดกว่าตัวของ Mortal Reminder กับตัวของซาริด้าอย่างมากนะครับผมแต่ติดอย่างเดียวเลยจริงๆคือเขาไม่มีความสามารถตัดเลือดนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมสายละลายแท้งทั้งหลายนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถสนับสนุนผมได้ไม่ว่าจะเป็นทางเราซุปแต้งจากทาง YouTube นะครับหรือ Link Donate ที่โอนเข้าธนาคารผมโดยตรงเป็นการสนับสนุนให้กำลังใจกันนะครับผม Link Donate ที่ใต้ description หรือใต้คำอธิบายใต้คลิปเลยส่วน อี พี หน้านะครับผมจะเป็นไอเทมสายไหนเดี๋ยวรอชมกันนะช่วงนี้ก็พยายามจะลงให้ไวที่สุดนะก็คิดว่าจะไม่ทำ gameplay แล้วแหละก็เดี๋ยวจะมาเน้นไอเทมสาระหรือพวกอาการสอนเล่นทั้งหลายแหละให้กับเพื่อนๆเลยนะในเร็วๆนี้นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปผมจนจบวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม